เอาละครับ ก็พบกับผม EP 2 นะครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผมกับ Beyblade X นี่คือแก๊งที่ผมไป เดอะมอลล์บางแคมานะครับ ก็แลกสแตมป์พาสปอร์ตมาเรียบร้อยนะครับผม ก็ให้แต้มๆนะครับ ไปแข่งก็แต้มทีนึงนะครับผมทีนี้ครับ อย่างที่ผมวางแผนไว้แล้วนะครับ สุดท้ายวันนี้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เขาว่าจะเป็น meta ใหม่ ดันไม่มีขายครับผม ดันหมดไปก่อนนะครับ แต่ว่านี้ผมสั่งมาจากร้านตัวแทนนะ โอเค ก็มารีวิวที่ไปซื้อมาวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น3ตัวนี้ครับผม ก็ถ้าเกิดใครอยากลองก็ซื้อตามผมนะ ซื้อ3ตัวมันจะพอดีเลยนะ 1,600 นะ มันก็จะได้ลงแข่งแล้วก็พร้อมกับได้อันนี้ด้วย โอเค ก็จะครบพอดีนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับ จะขอแกะเป็นตัว2ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยว3ตัวข้างหลังจะ แยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาเป็นคลิปละ3ตัวแล้วกันนะครับ คลิปนี้เป็น อย่างนี้แล้วกันนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเรามา เริ่มแกะก่อนเลยนะครับ ตัวแรกเอาเริ่มที่BX 23 ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นเมตารอบที่แล้วนะ โอเค ก็ผมก็กะว่าจะใช้นะครับ จะใช้แน่นอนตัวนี้ แต่ว่าคอมโบก็คิดไปแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวอุบไว้ก่อน เดี๋ยวทำคลิปแยก เดี๋ยวไม่มีอะไรทำคลิปนะครับ ก็เป็นอันที่เขาเล่นๆกันนั่นแหละครับ ผมก็ไปก๊อปมา ก็ต้องแรกๆก็ต้องฝึกอย่างนี้ไปก่อนเนาะ ก่อนจะหาคอมโบเองอะ ปกติเขาแกะกันยังไง ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ตัวนี้ก็อาจจะไปเร็วๆนะ เพราะทุกคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ นี่สายโจมตีตัวเมตาของเรานะครับ ปกติเขาแกะกันยังไงนะครับ นี่ ผมก็ยังไม่รู้ วิธีการแกะที่ถูกต้องอยู่ดีนะครับ จะช้านิดนึงนะครับ น่าจะต้องแกะอย่างนี้นะ อย่างที่บอกนะครับ อันนี้มันจะพิเศษหน่อยหนึ่งครับ มันจะเป็น starter เนาะ ใช่ไหม มันก็จะมีที่ชูดให้ด้วย อันนี้ก็จะแถมเป็นที่ชูดสายนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลย นี่นะครับเอาจริงๆในนี้มันก็คือจะมี combo บอกนะ ใครสนใจก็ลองเล่นตามได้ผมว่าผมจะลองทำเซต combo ตามในกล่องอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไป เล่นดูนะครับว่ามันจะ work จริงไหมนะ ไหนเรามาดูกันก่อนเลยแล้วกัน ว่า ไอ้ฟีนิกซ์นี่เขาแนะนำอะไร โอ้ เป็นเกียร์บอลนะครับเขาแนะนำเป็นเกียร์บอล แต่ว่าที่ผมจะใช้คือผมจะใช้ T นะครับ และอันนี้ผมจะใช้ 460 ก็ใกล้ ได้อยู่แหละได้อยู่ ประมาณนี้แหละใกล้ๆกันแต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอันนี้ก็จะไปลองดูทีนึงนะครับ โอเค ผ่านกันไป ต่อไปไปดูเรื่องของตัวเบเบดกันบ้างนะครับ มาอย่างนี้เลย โอเคสวยสดงดงามครับ ก็คืออันนี้มันจะเป็นรัชเชต960นะ ผมจะเอาไปใส่กับ อะไรวะสฟิงคาว หรือว่าวิสาโลนะเดี๋ยวดูก่อน แต่ว่า มีความเป็นไปได้ที่จะใส่กับ วิสาโรสมากกว่านะครับเพราะว่าสฟิงคาวผมอยากให้มันเน้นป้องกันอ่ะผมอาจจะใส่ เป็น80แต่เดี๋ยวต้องดูอีกที โอเคโอ้โหสวยนะครับ อันนี้เป็น บิด GF นะครับ GF ก็โอเคนะจริงๆก็อยากจะลองเอา เนี่ย GF เนี่ยไปใส่กับตัวนี้ดูนะ เอาให้มันสุดไปเลยนะครับ โอเคตัวแรกเดี๋ยวลองประกอบ กันดูเลยนะครับ จริงๆมันก็สวยของมันอยู่แล้วเนาะ คือสีมันเข้าไงถ้าเราไม่แต่งถ้าเราไม่จัด combo ใหม่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้นะครับบางตัวมันมา combo ในกล่องมันก็ไม่ได้เรื่องนะครับ โอ้โหแจ่มอ่ะ นี่เสร็จแล้วสวยเลยอ่ะ แต่ว่าเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่าเราจะไม่ใช้ จริงๆผมมองไว้ว่า570เนี่ยผมอาจจะเอามาใส่ นะครับเพราะว่ามันสีเหลืองไง มันอาจจะเข้านะครับเอาแต่เราก็ต้องดูว่าเราจะเน้นสวยหรือเราจะเน้น เก่งนะครับผม อันนี้สวยนะสวยเลยอ่ะ ต่อไปเป็นที่ชูดนะครับ ที่ชูดที่แถมมาก็จะสีแดงเข้ากับตัวเบของเราเลยนะ อันนี้เป็นเชือกนะ โอเค ก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าผมจะใช้แบบ เชือกแบบสายอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะใช้แบบ ที่ตัวดึงนะ อย่างเขาเรียกแบบเชือกไง อย่างเขาเรียกแบบสาย โอเคอะน่าจะได้อยู่ครับ ก็ต้องฝึกซ้อมกันก่อนนะ ปิ้ว โอเค ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ตัวแรกของเรา โอเค เดี๋ยวเราไปตัวที่2กันนะครับผม ตัวที่2เป็น bx-00 นี่ก่อนเลยนะครับ เป็น Limited ด้วยนะครับผม ใจจริงไม่อยากแกะเลยนะครับ อยากเก็บไว้นะครับ มันเป็น Limited คือถ้ามีโอกาสผมว่าผม อาจจะซื้อตัวนี้แบบเก็บกล่องนะ ไม่แกะนะ ก็คือพูดง่ายๆผมว่าจะเอาไปเก็งกำไรซะเลย เพราะมันสวยด้วยนะครับเนี่ย นะ ทุกคนดู เป็น Limited เป็น Shark Age ที่สวยมากนะครับ คือผม อยากเล่นเหมือนกันนะ Shark Age แต่ว่าผมยังไม่รู้ ยังไม่ได้ศึกษา ก็คือถ้าเล่นผมจะเล่นเป็นแบบโจมตีจ๋าๆเลยแหละ นะ แต่กล่องนี้จะเป็นเขาเรียกว่า booster นะครับ ใช่ไหม ต้องใช่แหละ หรือว่า booster จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกอะไร Extreme Gear Sport หรือเปล่า น่าจะใช่นะ ถ้า booster น่าจะต้องเป็น random ใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองมาแกะตัวนี้กันนะ เป็นสายโจมตีนะครับผม อย่างโหด 560 เนี่ย ของดี ส่วนตัวผมชอบนะครับ เดี๋ยวเราแกะแล้วเรามาดูก่อนว่า combo แนะนำเขาเป็นอะไรนะครับ เพราะว่าผมอยากเล่นเหมือนกันมันสวยไง ก็คือตัวนี้อาจจะเอาไปเล่นเลยเต็มที่ แล้วเดี๋ยวซื้ออีกตัวหนึ่งเก็บเก็งกำไร <laughs> แต่ว่าอย่าไปฟังผมมากนะครับ อาจจะไม่มีกำไรก็ได้นะครับ ตัวนี้ อาจจะได้สวยอย่างเดียว เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็หาซื้อกันได้นะครับ เหลือเยอะนะครับ บางแคก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ในวันที่ 19 เนี่ยที่ผมไปตอนเย็น โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบ 490 ก็คือจะไม่มีตัวชูดให้นะครับผม ก็คือจะเป็นตัว เบเบดเพียวๆเลยนะครับ 00 ก่อนจะดูอะไรครับ ขอดู combo ก่อน เพราะว่าถ้า combo เขาแนะนำมาแล้วผมเล่นได้นี่ ผมเล่นเลยตัวเนี้ย ชอบด้วย อ้าว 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 ไม่เห็นมีแนะนำเลยครับ combo โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ไปถามคนอื่นเอานะครับ ว่าตัวนี้ เล่นยังไงถึงจะเท่ถึงจะเก่งนะครับ แต่ว่าอย่างที่พูดไว้ การแข่งครั้งแรกก็คงไม่ได้เอาไปแล้วครับ เพราะว่ามีเตรียมชุดของผมไว้อยู่แล้วนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาแกะตัวนี้กันโอ้ย สียังแจ่มอ่ะ เอาจริง คือถ้าเกิดบิดมันเป็นสีน้ำเงิน ด้วยนี่นะ มันจะว้าวมากเลย มันมีบิด อ๋อ นี่ไง <laughs> มันมีบิดตัวนี้เป็นสีน้ำเงินพอดี แล้วเป็นสายโจมตีด้วย ไม่แน่นะ เดี๋ยว จะพัดจะผูเดี๋ยวเล่นซะ เนาะกลายเป็นน้องฉลามน้ำเงินนะครับ โอ้ แต่ part เป็น part ใสด้วยนะตรงนี้ แต่ตรงนี้ไม่ใส โอเคอะ สวย ความเก่งไม่รู้ แต่ความสวยให้10นะครับ ratchet 560แจ่ม สวยถูกใจมาก หรือว่าไม่เล่นดี โอ้โห อยากเก็บแล้วอะ ตัวนี้เขาเล่นสายงัดเหรอ ต้องต่ำๆใช่ไหม ต้องเล่น60ต่ำๆแล้วก็ งัด น่าจะใช่นะ ดูจากเบสของมันแล้วอะ โอเค เดี๋ยวลองประกอบให้ดูนะครับ โอ้ แต่ทำไมมันดูแบบไม่แน่นเลยอะ มีไว้เพื่อโชว์ปะเนี่ย แล้วเช็ดมันดูล็อกไม่แน่นเลยอะ โอเค สวยมาก ตัวที่2โอ้ ถ้าใครเป็นสายสะสมก็ซื้อเถอะตัวนี้ ซื้อแล้วเก็บเลยนะ มันสวยอะ เหล็กสีน้ำเงินอะ เอ๊ะ หรือว่าเราจะไม่เล่นดีนะ โอเคครับ ตัวที่2ผ่านไปเนาะ ตัวสุดท้ายนะครับ ที่เก็บไว้เป็นตัวสุดท้ายเนี่ย เพราะว่ามันเป็นแรนดอมนะครับ ตัวนี้ อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะครับ แต่มันคือ BX16 นะครับผม มันจะแรนดอม3ตัวนี้นะ ไอตัวงูอ่ะ ไม่รู้ว่ามันเรียกชื่อว่าอะไรเหมือนกันจำไม่ได้ คือใจผมอยากได้ 1กับ3อะไรก็ได้ เพราะ O ก็อาจจะเอาไปเล่นกับสปริงคาว ไอ HN ก็เอาไปเล่นกับสปริงคาวเหมือนกัน นะ แต่ถ้าดีที่สุดอ่ะ ก็คือต้อง1แต่2ได้ แต่ถ้า3นี่ เอ้ย3ได้ แต่2นี่ถ้าได้นี่ ก็เซ็งอยู่เหมือนกัน ถ้า <laughs> ได้2โอเค ไปไปไป แต่ดวงเรามันดีนะครับ เพราะว่าสฟิงค์เราก็ได้ตัวแรหน้ากล่องนะ อันนี้เราก็อาจจะได้แรไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ เป็นชายผู้มากับดวงก็ได้นะครับ ของอย่างนี้ไม่เชื่อต้องลบหลู่นะครับผม แต่ว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆผมก็จะต้องไปซื้ออีกกล่องเหรอวันนี้ เพราะว่าบิดโอนี่แทบไม่มีใครขายเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนเขาใช้ได้ไง อุ๊ย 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 อุ๊ยอะไรวะ จะแกะเลยเนาะเราจะไม่ดูโค้ดนะ โอเค แต่ว่าถ้าเราจับบิดดูอาจจะรู้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราแกะเลยเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ลุ้นเอาไปเก็งกำไรเนาะ ได้ตัวไหนเราก็จะเล่นนะครับ ยกเว้นตัวดำมันเล่นไม่ได้จริงๆมาเดี๋ยว ขอดูอีกที นี่ลัชเชตอันนี้เบส อันนี้บิดนะครับ ก่อนที่จะไปต่อนะครับขอเช็คนิดนึงนะ บิดโอคือตัวนี้ใช่ไหม เฮ้ยผมได้แลหน้ากล่องอีกแล้วว่ะทุกคนจริงๆนะเนี่ยผมจับอยู่ มันใช่แล้วล่ะมันมนอะ เฮ้ย ของแท้ว่ะจำไว้เลยครับแดเนียลโอจำไว้เลยจำช่องนี้ไว้เลยใครมาหยิบตามผมนี่ได้ตัวหน้ากล่องแน่นอน ของแท้ว่ะ ถ้างั้นดูสินี่ไง นี่ไง VX 16-01 เป็นไง เดี๋ยวมาดูดิว่าเขาจะให้คอมโบตัวนี้ว่าไง แต่อาจจะไม่ได้เล่นนะครับเบสนี้ เพราะว่าจะไป เอาบิดมันเฉยๆ โอ้ยมันเป็นสายโจมตีด้วยนะเขาให้เราเล่นเป็นสายโจมตีด้วยนะ580แล้วก็คือตัวเขาเองเลยเนาะ ใช่ไหม ก็คือ580ตัวเขาเองเลยแต่ว่าเปลี่ยน บิดนะครับเปลี่ยนบิดเป็น แฟตหรอ ก็คือจะตีเก่งมากเลยประมาณนั้นเหรอ โอเคแต่ว่าเบสเขาเป็นตัว สาย balance นะ ก็อาจจะลองดูครับก็มันก็เป็นไปได้อะ เนาะพูดถึงเผลอๆนี่เผลอๆเอาตัวนี้มาใส่นี่ แต่ว่า580นี่เผลอๆก็ไปใส่กับ ยกเซตไปเลยเนาะทั้งลัชเชตทั้งบิดเอาไปใส่กับสฟิงค์คาวนี่เผลอๆโหดหนูนะ โอเคเดี๋ยวเราแกะดีกว่าแกะดีกว่า ความแรงของเราไม่หยุดเพียงเท่านี้นะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเราได้ตัวที่3ถูกไหมเนี่ย ถ้าเราได้ตัวที่3เราจะเอา HN เนี่ยครับไปใส่กับสฟิงค์คาวเงี้ยก็จะเป็น defense จ๋า แต่พอตอนนี้มันได้เป็นอันนี้มา ก็ต้องเปลี่ยนสายสฟิงค์คาว เนาะก็ต้องมาใส่อันนี้ แทน ก็ได้อยู่ไม่น่าเกลียดครับ ผมว่าสฟิงค์คาวมันเป็น ตัวสาย defense ที่ดีอ่ะมันเล่นได้หลายแบบ เรามาเล่นอันนี้ก็ได้หมุนนานขึ้นหน่อย นะอาจจะได้โจมตีดีขึ้นด้วยหน่อยหนึ่ง โหรัชเชต สวยอีกแล้วครับผม ความเป็นหน้ากล่องนี่มัน เอ๊ะเราทีมทำทีมน้ำเงินฟ้าดีไหมเนี่ย ไม่ดีครับไม่ดีเรามีทีมของเราอยู่แล้วเราอย่าโลเลครับผม หน้ากล่องมันคือสีแดงอย่างนี้จริงๆอ่ะเนี่ย เนาะเป็นแดงแบบ แดงใสๆนะครับออกส้มๆ โอเคขอลองประกอบก่อนแล้วกันนะครับ เรียบร้อย สวยงามครับถือว่า3ตัวนี้ถูกใจ ที่สุดเนี่ยถูกใจที่สุดน่าจะเป็นชาร์กเอท ด้วยความสวยนะครับผมว่าผมไม่กล้าไปเล่นแน่นอนนะมันสวยมาก ถ้าจะไปเล่นต้องซื้ออีกตัวหนึ่งเอาไปเล่นแน่เลย ไม่ใช่คืออีกตัวหนึ่งเก็บตัวนี้แกะแล้วก็เอาไปเล่น แต่ว่าเราจะลงทุนขนาดนั้นไหมน่าจะไม่นะครับ ตัวต่อมา ก็ตัวนี้เลยครับ เพราะว่ามันคือได้ตัวแลหน้ากล่องนะโอ้โหเยี่ยม อันนี้เราได้อยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรเท่าไหร่นะครับคลิปนี้ก็ไปเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนี่ เจอกับ3หน่อ นะครับผม UX 010203 คลิปนี้ ลาไปก่อนเท่านี้ครับผมไปแล้วครับ